ผัวเมียคู่หนึ่งครับผมเขาเขาไปมารอไปไปอุมเราะห์กัน แล้ว คุณคนภรรยาเนี่ยเขามีป้าแล้วกันป้าที่ไม่มีไม่มีสามีป้าคนเนี่ยจะพ่วงไปด้วย ถือว่าถือว่าฮาลาลไหมครับ ป้าที่ไม่มีสามี ป้าเป็นป้าของผู้หญิง
ป้าของผู้หญิงไม่ใช่ป้าของสามี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด สามีกับภรรยาเนี่ยเป็นมะฮรอมกันเป็นมะฮรอมก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ส่วนคุณป้าของภรรยานะครับเขาเรียกเป็นมะฮรอมอีลาอามัดคือเป็นมะฮรอมในระยะที่อยู่กับที่อะไรที่หลานสาวเนี่ยยังเป็นภรรยาของของผู้ชายคนเนี้ย ก็เป็นมะฮรอมก็คือไม่อนุญาตให้แต่ง ไม่อนุญาตให้แต่ง แต่ไม่ใช่มะฮรอมโดยนะซับมะฮรอมอีลาอาบัด แต่ถ้าสมมติว่าคือคือถ้าผู้หญิงคนเนี้ยเขาเลิกกับสามีของเขาป้าเนี่ยมาแต่งต่อได้เลยไหมแต่งต่อได้เลยฉะนั้นมะฮรอมประเภทนี้ไม่ใช่มะฮรอมที่อยู่กันเพียงลำพังสองต่อสอง แต่ถ้าเป็นป้าแท้ๆนี่น้องพ่อพี่พ่อนี่น้องแม่พี่แม่อย่างเงี้ยเราอยู่ลำพังสองต่อสองได้เพราะเขากับเราฮารามแต่งกันยันกิยามัต ป้าแท้ๆแต่งไม่ได้แต่งไม่ได้เพราะแต่งไม่ได้เราอยู่กับเขาสองต่อสองได้แต่ถ้าป้าฝั่งภรรยาซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา เราเราเรานับถือเขาเพราะอะไรเขามีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าป้าของเราเพราะเขาเป็นป้าภรรยาแต่ไม่ใช่มะฮรอม ยังทางด้วยไม่ได้อยู่ทั้งสองลำสองก็ไม่ได้ นะครับ วัลลอฮุตะอาลาอาลัม
แล้วถ้าสมมติสมมติถ้าเกิดนางนางเองก็ไม่ได้อายุมาก บางทีน้ากับน้ากับหลานอายุไล่ๆกันถ้าสมมติว่าชายคนนี้แต่งพร้อมกันได้ครับแต่งกับทั้งป้าแล้วก็หลาน
ไม่ได้นบีห้าม นะฮะรอซูลุลลอฮ์อายะจมัรรอจุลุบัยนะมาอัรตีวะอัมมาติฮาวะคอละติฮารอซูลไม่ห้ามไม่ให้ห้ามนี่คือฮารามเลยห้ามไม่ให้ผู้ชายคนหนึ่งไปแต่งกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วในเวลาเดียวกันก็รวบป้ารวบน้าด้วย อันนี้มีตัวบทห้ามเลย ครับ